ไปต่อกันที่จังหวัดชัยภูมิครับ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จังหวัดชัยภูมิเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ครอบครัวราษฎรผู้ประสบอัคคีภัยตำบลหน้าฝาย นางสาวกาญจรัตน์เอียดทองใสปลัดจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของนางติ๋วคำผู้เขียวราษฎรหมู่เจ็ดบ้านกุดขมิ้นตำบลหน้าฝายอำเภอเมืองชัยภูมิซึ่งประสบอัคคีภัยเหตุให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายอันนำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติยินดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานความช่วยเหลือในเทื่อนี้
โดยมีคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิ นายอำเภอเมืองชัยภูมิ หัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าฝาย สมาชิกสภาอบตหน้าฝาย กำนันผู้ใหญ่บ้าน และจิตอาสาในพื้นที่เข้าร่วมพิธี นอกจากนี้ยังมีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดชัยภูมิ มอบเงินอุดหนุน เพื่อซอยเหลือครอบครัวผู้ประสบปัญหาทางสังคมกรณีฉุกเฉิน และก่อนหน้านี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าฝายค่ะ